สวัสดีครับ สวัสดีพ่อพี่น้องทุกคนทุกคนครับผม <laughs> เป๊กก่อนแดกมาอีกแล้วครับพี่น้องมื้อนี้อุ้ยมากับเมนูเนี่ยพี่น้องเนี่ย โอ้ยมื้อนี้พี่น้องเอ้ยได้ ตำไอ้แซลมอนเนาะพี่น้องเนาะตำปลาแซลมอนนี่พี่น้องนี่แซ่บๆนำกันเฮ็ดอุรัวเลยมื้อนี้เนี่ย ปลาแซลมอนแซ่บๆนำกันครับผมมาพี่น้องมา ผักเข้าก็ตามที่เห็นเนาะพี่น้องเนาะนี่ผักเข้ามีผักคอแล้วก็ ผักสลัดครับผมผักสลัดแล้วก็มีโอ้ หอมเนาะพี่น้องเนาะหอมแซ่บๆนำกันครับพี่น้องมื้อนี้ เอา ก่อนจะกินครับผมตามประเพณี วัฒนธรรมของเป๊กก่อนแดกเนาะพี่น้องเนาะ เอาจักหน่อยครับผมเอาจักหน่อยเพราะกินข้าวแซ่บครับผมเอา เป๊กบางๆ เนี่ยพี่น้อง เอา เป๊กก็ไปได้กินยังก็แซ่บ โอ้ คือพี่น้องคือ สูตรนี้คืออยู่มื้อนี้ เอา โอ้บาดคอจวดโลด เอาบ่บอกยังไงพี่น้องเอา ตอนใหญ่ๆเลยเอ้ยนี่ เอาตอดใส่อีกหน่อยพี่น้องตอดใส่อีกหน่อย เอ้ย ตอนใหญ่ๆ ห่อกับบักนาวเนาะพี่น้องเนาะ เอ้ยเบิ่ง หัวหอม บ่ข้าวเว้ย แซ่บหวานเดียว สดเอาเบิ่งน้ำพี่น้องเนาะ ขอท่า เห็นป่ะพี่น้อง เนื้อฉ่ำๆเลยโอ้ตอนใหญ่พอเนาะพี่น้องเนาะเอา แย่ของหน่อย เมี่ยงกับตอนเน่า บอกเลยบาเด็ด เมี่ยงกับผักสลัดเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ เนี่ย ใส่กับแบบ น้ำตำเนาะพี่น้องเนาะเอาเยิ้มๆเลยบัด ของแม่นมันแพง มันแซ่บ รสน้ำหน่อย เนี่ยจำๆเลยเห็นป่ะ ผมว่า โอ้ โอ้สมหายไปแล้วนะ สมซื้อหรอกเว้ย หวาน เหมือนหน้ามาตะวันมันหอม จืดจัด ฮะ หน้าพันใจก็แบบเซี่ยวมันมึงดู ฮะ สัวไปมัน เข้ากันอยู่ ผักควันนี่กวาดไปหามัน หมูกัด เนี่ยมันนุ่ม มาเป็นของนุ่ม แบบ ละลายในปาก ก่อนสดเบิ้ง ขอฮะ ส้มตำ ลองเมี่ยงกับแซลมอนบ้าง นี่เขาอันมา ผักคอด ตอนนี้ไงนี่แล้วพี่น้อง เบิดเท่านั้น โอ้ เจ้าพี่น้องมือเจ้า เนาะ อ๋อบัดเนี่ย คลิปนี้มื้อนี้เนาะพี่น้องเนาะ คลิปนี้มื้อนี้บรรยากาศแบบนี้ก็พี่น้องบรรยากาศลงเที่ยงครับผม คลิปหน้าไว้พรไหม เนาะ ก่อนจะเบิ่งคลิปหน้าแล้วพี่น้องเด้อฝากกดไลค์กดแชร์แล้วกด Subscribe เนาะพี่น้องเนาะ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจ ให้บ่าวโรงงานคนนี้เด้อครับผมทางช่องเป๊กก่อนแดกครับผมสำหรับมื้อนี้คลิปนี้บรรยากาศแบบนี้เป๊กก่อนแดกขอกล่าวมาสวัสดีครับ